ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการนะครับ ถอด-ใส่ ยางรถยนต์นะครับโดยใช้เครื่องที่เป็น ล็อกลมนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าวิธีการทำยังไงนะครับแล้วก็วิธีการถอดมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ครับตัวเครื่องก็จะมีหลายแบบนะครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับจะเป็นล็อกลมนะครับ ล็อกลมเนี่ยคือมันจะใช้งานง่ายนะครับเวลาที่เราเอาล้อขึ้นนะครับแล้วเรา ยกแขนลงมาล็อกเนี่ยคือมันจะไม่ต้องมานั่งปรับอะไรเลยนะครับแค่เรายกลงมาวางตัวเมาส์นะครับตัวนี้ผมขอเรียกว่าเมาส์นะหรือว่าปักเป็ดนะครับในการที่เราวางไว้บนขอบแม็กแล้วพอเรากดปุ่มเนี่ยมันจะล็อกตำแหน่งนั้นไว้เลยนะครับผมนะครับถ้าเป็นเครื่องแบบว่าที่ มีสเปคดีขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมาตรฐานก็ได้นะเวลาเราล็อกไปเสร็จอะตัว เมาส์เนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นมานะครับประมาณ 3-4 มิลนะเพื่อเป็นการ protect ขอบแม็กไม่ให้เป็นรอยนะครับผมนะครับทีนี้นะครับองค์ประกอบของเจ้าเครื่องถอดล้อนะครับแบบนี้นะครับผมนะครับเครื่องถอดล้อเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะทำงานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของแป้นเหยียบก่อนนะครับแป้นเหยียบของเจ้าตัวเครื่องที่เป็นล็อกลมนะครับล็อกลมนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด4แป้นนะครับ1 2 3 4นะครับแป้นแรกตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับกดลงนะเพื่อทำการหมุนจานล้อเนี่ยนะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวพอผมเหยียบตรงนี้นะโทษทีนะครับขอใช้ขาพอผมเหยียบปุ๊บเนี่ยจานมันจะหมุนนะครับพอผมงัดขึ้นนะครับเนี่ยจานมันจะหมุนกลับทวนเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นนะครับปุ่มที่2นะปุ่มที่2ก็คือเท้าที่เหยียบตรงอันที่2อันนี้นะ จะเป็น ตัวที่เอาไว้กดยางนะครับ เจ้าเนี่ยครับมันจะทำการกดยางเพื่อให้ยางเนี่ยมันตกร่องนะครับลงไปนะทำให้เราถอดยางได้ง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะว่าทำยังไงนะครับผมนะครับต่อมานะครับจะเป็นปุ่มที่3นะปุ่มที่3อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเอาไว้ ล็อกล้อแม็กนะครับเอาล้อแม็กคว่ำไปนะแล้วเดี๋ยวพอเรากดเนี่ยมันจะขยายออกมานะครับแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะขยายออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดมันก็จะหยุดนะครับถ้าเราจะให้มันคืนตัวเราก็กดอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะคืนตัวกลับไปที่เดิมนะครับเพื่อทำการถอดล้อแม็กนะครับส่วนไอ้ปุ่มที่4อันนี้นะอันสุดท้ายอันเนี้ยนะครับอันเนี้ยจะมีเฉพาะในระบบที่เป็นล็อกลมนะครับคืออย่างนี้ครับเวลาเรากดตรงนี้แขนมันจะลงมาพอเรากดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวแขนข้างบนเนี้ย นะครับ มันจะเลื่อนลงมานะเห็นไหมเนี่ยครับมันจะเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นอัตโนมัตินะถ้ารุ่นไหนที่ไม่ใช่ล็อกลมเป็นล็อกมือเนี่ยก็ต้องเอามือเนี่ยดึงเองนะครับดึงให้มันลงมาเองนะแล้วก็เลื่อนตำแหน่งล็อกเองนะครับผมนะครับถ้าเราจะให้มันกลับไปที่เดิมเราก็แค่เหยียบ นะครับ เราก็เหยียบเท้าไปครั้งหนึ่งมันก็จะกลับไปที่เดิมแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการทำงานของ4ปุ่มหลักๆที่เราใช้ในการถอดยางนะที่เราใช้กับเครื่องนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับของเครื่องนี้จะมี option เสริมก็คือจะเป็นลม เป็นที่เติมลมนะเวลาที่เราใส่ยางเสร็จแล้วเราอยากจะอัดลมให้ขึ้นขอบนะครับก็ใช้ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปเอาลมที่ไหนมาใช้แล้วนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีที่เหยียบเท้าตรงนี้นะเวลาเราเหยียบลมมันก็จะออกเนี่ยครับลมมันจะออกนะครับผมแบบนี้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะ มาทำการอธิบายในส่วนของตัวล็อกด้านบนนะตัวล็อกด้านบนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับพอเรากดปุ๊บเนี่ย พอเราเหยียบเท้า อันซ้ายมือสุดนี่นะตัวแขนมันจะลงมาครับแล้วเมาส์เนี่ยมันก็จะเลื่อนมาแบบนี้นะครับตัวเนี้ยผมล็อกอยู่นะครับถ้าผมปลดล็อก พอผมปลดล็อกปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย เมาส์เนี่ยมันจะเลื่อนนะครับเมาส์มันจะเลื่อนขึ้นไปเก็บนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราให้เราทำการใส่ล้อแล้วก็ตั้งเมาส์ได้นะครับเนี่ยเมาส์เนี่ยมันจะกดจากด้านบนนะลงมาแบบนี้นะครับพอเราได้ระดับปุ๊บเราก็ล็อกเพียงปุ่มเดียวนะครับปุ๊บมันจะล็อกเลยแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ขยับแล้วตอนนี้จะนะครับตอนนี้ผมกดมันไม่ลงแล้วนะครับมันก็จะล็อกอยู่แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็อธิบายไปแล้วในส่วนของที่เป็นเจ้าตัวแขนนะแล้วก็ปุ่มต่างๆของเครื่องนะในการใช้งานนะครับผมนะครับตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูด้วยว่าทำยังไงนะครับ ต่อมามาดูด้านข้างครับ เครื่องเนี่ยมันจะมีล็อกลมกับล็อกมือใช่ไหมครับแล้วระหว่างล็อกลมกับล็อกมือเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันพิเศษแบบนี้ก็คือจะเป็นแขนช่วยดันแขนช่วยกดอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีทั้งหมด3ตัวนะหรือว่า 4-5 ตัวก็แล้วแต่เครื่องนั้นออกแบบมานะครับแต่วิธีการใช้งานคือใช้ในการกดหรือว่าดันยางขึ้นมานะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะมาสาธิตดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับในเอาไปใช้กับยางที่ซีรีส์บางๆมันก็จะถอดง่ายนะครับผม ครับอันนี้ก็มาในส่วนของยางนะครับยางที่ผมเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นขอบ15นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่55นะถ้าซีรีส์ยางเนี่ยมีผลนะครับต่อการถอดยากง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าซีรีส์ยางยิ่งบางลงเนี้ยแก้มมันจะแข็งนะครับพอแก้มแข็งปุ๊บทีเนี้ยเวลาที่เรางัดยางขึ้นมาออกให้มันตกร่องตรงนี้ครับให้มันขึ้นมาออกจากนอกวงล้อตรงนี้มันจะถอดยากนะครับผมนะครับถ้าซีรีส์ยางอ้วนๆแบบนี้นะครับก็จะถอดง่ายยิ่งอ้วนก็ยิ่งง่ายเลยครับแต่ ความอ้วนของยางก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเบาหน่อยนะครับถ้าเป็นยางแบบไซส์นู้นเลย20เงี้ยนะครับมันก็จะหนักนิดนึงนะครับผมก็แตกต่างกันแค่นี้นะครับแต่วิธีการถอดคือยังคงเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอายางกับล้อนี้มาถอดให้ดูกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำการปลดลมตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่เราเอาไว้ ปลดตัววาล์วข้างในนะครับเราก็หมุนออกมาเลยนะครับ แบบนี้เนาะ นะครับหมุนทวนเข็มนะทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนเพื่อจะปล่อยลมมันออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะละเอียดนิดนึงนะผมอยากให้คนที่เข้ามาชมและทำเป็นเลยนะครับผม แบบนี้เนาะก็ปล่อยให้ลมหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาล้อเนี่ยไปขึ้นกดยางเพื่อจะทำให้มันตกขอบนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาถอดกันนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เตรียมยางมาอยู่ประจำตำแหน่ง ที่อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือการกดหน้ายางลงไปให้ตกร่องนะครับเพื่อที่เราจะให้มันหลุดออกจากร่องนะครับเพื่อที่เราจะทำการถอดยางนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมนะครับก็วิธีการก็ง่ายมากเลยครับให้เราเอามือนะจับไว้ด้านหน้ายางตรงนี้นะครับอย่าไปจับข้างๆนะเพราะว่าถ้าจับข้างๆบางทีเรากดยางไปแล้วแล้วเราปล่อยอ่ะมันหนีบมือนะครับผมนะครับก็เราก็ดันตัว แขนกดยางนะครับออกมาก่อนนะแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนยางเข้าไปนะครับเลื่อนยางเข้าไปแล้วถ้าเป็นแม็กใหม่ๆเนี่ยนะครับให้เราระวังโดนขอบแม็กนิดนึงนะโดยที่เราจะเว้นไว้นิดนึงนะครับประมาณ5 มิล6 มิลก็ได้นะครับเว้นไว้นิดนึงอย่าให้มันโดนนะครับต่อมานะครับผมให้เราทำการ เหยียบแป้นนะครับมันจะอยู่อันที่2นะครับอันที่2เนี่ยก็คือเอาไว้กดหน้ายางนะครับพอเรากดหน้ายางลงไปปุ๊บเนี่ย นะครับเจ้าตัวแขนนะมันจะกดลงมาแบบนี้นะครับเราก็ ให้กดจนยางมันหลุดขอบเลยนะครับผมเหมือนจะเมื่อกี้มันจะมีเสียงดังตุ๊บนะครับผมนะครับก็ให้เรากดจนหลุดขอบนะครับทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้นะมันจะหลุดร่องแบบนี้นะเห็นไหมร่องแบบนี้ออกมานะครับแล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่งนะครับทำไปเรื่อยๆจนมันครบวง จนมันครบวงกลมอะครับ จนมันครบรอบนะ เนี่ยครับ ทำไปเรื่อยๆนะแบบนี้ นะครับ พอเราทำด้านนี้เสร็จแล้วนะครับมันหลุดขอบหมดแล้วนะเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่งนะครับผมนะครับด้านหลังตรงนี้เนาะนะครับ ผมไปเล่น กดเหมือนกันเลยครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ให้มันหลุดขอบแบบนี้เนาะนะครับ จากนั้นก็เลื่อนนะครับแบบนี้ นะครับค่อยๆนะค่อยๆทำเพราะว่าถ้าเราต้องระวังแม็กเป็นรอยด้วยนะครับผม นี่นะครับค่อยๆทำเนาะ จะล้อใหญ่ล้อเล็กก็วิธีการขั้นตอนก็ตามนี้หมดเหมือนกันนะครับผม เราก็ถอดแบบนี้เนาะ เอาให้ครบรอบไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ กดไปแล้วหน้าหลังนะก็ยกขึ้นไปบนแท่นได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาเริ่มกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดยางก็คือกดหน้ายางตรงนี้มาแล้วนะอันดับแรกนะครับกดมาแล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับให้เรายกยางนะเวลาที่เรายกยางนะครับ เราต้องยกขึ้นมาในแนวตรงอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะกันหลังเราเสียนะครับผมเราก็จะจับแบบนี้นะแล้วเราก็ยกขึ้นมาครับแล้วเราก็มาวางที่ตัว ของแท่นนะครับที่เราจะเอายางลงไปล็อกนะแบบนี้ นะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการล็อกล้อแม็กโดยการกดปุ่มที่3นะครับ มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับตอนนี้แม็กก็จะขยับไม่ได้แล้วนะครับ จะขยับไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็หมุนตรงนี้นะครับเพื่อทำการกดนะครับ กดยางลงไป ให้มันตกขอบนะครับ พอตกนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอา แขนมันลงนะครับ เราก็กดปุ่มแรกนะให้แขนมันลงมานะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ใช้เป็นระบบล็อกมือเนี่ยถ้าเป็นล็อกมือเราก็ใช้มือดึงแล้วก็ปรับตั้งตัวเมาส์ให้ตรงกับขอบแม็กนะครับผมนะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือผมยังไม่ได้ตั้งนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดปล่อยลมนะครับแล้วผมก็จะกดดูตัวด้านบนนะดันมันลงมาเพื่อจะให้ตัวเมาส์มันไปอยู่ที่แม็กเรานะครับ อันนี้เมาส์เนี่ยคือผมจะกดให้สุดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ auto แล้วเวลาเรากดล็อกเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานิดนึงครับระยะห่างมันก็จะอยู่ประมาณ 3-4 มิลนะครับผมนะครับถ้ามันไม่พอดีเราก็สามารถตั้งได้อีกนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ถนัด ดันให้ชิดขอบเลยนะ แบบนี้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับเนี่ยครับตอนนี้ เมาส์เนี่ยมันลงมาแล้วนะครับมันจะอยู่แนวประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะเนี่ย มันจะอยู่แนวแบบนี้นะคือมันจะเกือบโดนแม็กแต่มันไม่โดนนะครับผมวันนี้จะเป็นเครื่องใหม่นะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับว่าเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยพอเรากดกระแทกแบบชิดกับแม็กนะแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมปลดล็อกตรงนี้ก่อน ปลดล็อกปุ๊บนี่มันเด้งขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะกดลงไปให้สุดนะครับแบบนี้นะครับ ตอนนี้สุดเลยนะตอนนี้ชิดกับขอบแม็กเลยนะเห็นไหมแล้วพอกดล็อกนะครับ มันจะเด้งขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับเวลาเราถอดนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องใช้อันนี้เขาเรียกเหล็กงัดยางนะก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้กี่นิ้วนะครับเอาที่ถนัดอันนี้จะ20 นิ้วนะครับผมนะครับวิธีการถอดยางก็ไม่ยากนะครับให้เราใช้เหล็กงัดยางตัวนี้นะครับสอดไปด้านหลังเนาะนะครับคว่ำด้านนี้ลงนะครับคว่ำด้านนี้ลง คว่ำด้านนี้ลงนะครับแล้วก็สอดเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับเอามือกดยางนะครับสอดเข้าไปเกี่ยวที่ขอบยางด้านในนะแล้วเราก็ กดยางนิดนึงนะครับให้มันตกร่องนะกดตรงนี้เพื่อจะให้มันตกร่องแม็กนะครับผมไม่งั้นมันจะถอดยากนะครับเนี่ยครับ กดนะครับแล้วเราก็บิดเลยครับแค่นี้นะครับพอยางมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอยางมันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะเห็นไหมพอยางมันขึ้นมาแบบนี้ให้เราเหยียบ ปุ่มหมุนนะปุ่มหมุนอันนี้นะข้างขวามือนะครับพอเรากดหมุนปุ๊บยางมันจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้อง ครับพอกดหมุนปุ๊บยางมันจะขึ้นมานะครับ กดนิดนึงก่อนนะให้ยางมันปีนขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้คือท่าที่ยางมันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นจากล่างนะ ล่างขึ้นบนตรงนี้นะตีนเป็ดเนี่ยนะครับสังเกตข้างล่างเนี่ยมันจะกด นะครับแล้วมันจะเลาะยางขึ้นมาข้างบนพอเราหมุนปุ๊บยางก็จะหลุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยครับ พอยางหลุดแล้วเราก็ถอดตัว เหล็กงัดออกมาได้เลยนะครับ ครับนี่ครับ ครับตอนนี้ก็คือยางเนี่ยมันข้างบนมันหลุดออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็ถอดอีกด้านนึงนะครับวิธีการถอดอีกด้านนึงนะครับก็ไม่ยากนะครับผมนะครับเดี๋ยวหันมุมกล้องให้ดูนะ อย่างนี้นะครับ นะก็ให้เราเหล็กงัดยางนะครับมาสอดแบบนี้นะครับเอาด้านที่เป็น ปลายงุ้มเนี่ยนะครับออกมาด้านนอกยางนะครับแบบนี้นะตั้งท่าแบบนี้นะครับผมนะครับ แล้วเราก็สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ สอดเข้าไประหว่างตัวปากเป็ดนะจนถึงด้านยางข้างล่างเลยนะแล้วเราก็ดึงยางขึ้นมานิดนึงครับ แล้วเอามือลงไปข้างล่างนะครับไปจับให้มันมีเหล็กโผล่ไปที่ยางอีกฝั่งนะแล้วก็เอามืออีกข้างนึงครับดึงล้อฝั่งนี้นะขึ้นมานะครับแบบนี้เนาะ ดึงแบบนี้แล้วเราก็เอามือนี่นะครับพอดึงขึ้นมาเสร็จเนี่ย ไม้งัดเนี่ยครับมันจะค้ำยางอยู่นะครับให้เราบิดนะครับ บิดอย่างนี้ให้ยางมันขึ้นมาบนปากเป็ดตรงนี้นะครับผมอาจจะไม่เห็นนี่ครับให้ยางมันขึ้นมาบนปากเป็ดแบบนี้นะ ให้มันขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็กดตัวเหล็กงัดยางไว้นะครับ อาจจะทำให้ดูนะครับพอเรากดเหล็กงัดยางแล้วก็กดล้อให้มันหมุนนะครับ นี่กดล้อให้มันหมุนแบบนี้นะครับ ล้อยางก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือยางหลุดออกมาแล้วนะครับผมนะครับแล้วเราก็กด ตัวแขนขึ้นนะครับหรือถ้าพี่ๆคนไหนที่ใช้เป็นระบบล็อกมือเนี่ยก็กดล็อกตัวล็อกยางไอ้ล็อกขอบแล้วก็ยกขึ้นเอายางออกนะครับเนี่ยมันก็จะได้เป็นแม็กเปล่าๆแบบนี้เนาะนะครับเวลาใส่ก็กลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาตัว เมาส์นะครับปรับนะครับให้มันลงมาที่ขอบแม็กเหมือนเดิมนะแล้วก็วิธีการใส่ยางนะครับก็ให้เราตั้งท่าแบบนี้นะครับให้เราเอาไว้บนลงล่างหน่อยนะให้เราเอาไว้บนนะ ไว้บนแล้วก็มาลงล่างที่ตรงใต้ปากเป็ดตรงนี้นะครับใต้ปากเป็ดตรงนี้เนาะนะครับ เอาพาดบนแล้วมาลงตรงนี้นะครับผมนะครับแล้วเราก็ก่อนเราจะใส่แล้วก็ทาครีมนิดนึงนะครับมันจะมีไขอันนี้เขาเรียกไขนะครับไขที่เอาไว้ทาขอบยางนะทาให้มันลื่นนิดนึงนะครับเวลาเราใส่มันก็จะง่ายนะครับ ก็เราตั้งท่าแบบนี้ไว้นะครับแล้วเราเดี๋ยวเราจะดึงยางนะครับใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเนาะครับก็ไม่ยากนะครับ ครับเวลาเราใส่นะเราก็ตั้งท่าที่ผมบอกก็คือเอายางไว้ด้านบนนะด้านหลังเนี่ยแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเอาไว้ใต้ปากเป็ดนะครับแล้วเราก็จับมือจับแบบนี้แล้วก็ดึงนะครับดึงแล้วเราก็กดล้อหมุนนะครับกดล้อหมุนแบบนี้นะครับ ยางมันก็จะตกลงไปเข้าข้างในแบบนี้นะครับผมนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็ไม่ยากครับด้านนี้ก็ง่ายนะครับใช้ชะแลงนะครับ ใช้ชะแลงงัดแบบนี้นะครับชะแลงงัดนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับชะแลงงัดแบบนี้ครับ งัดลงมาแบบนี้นะครับใต้ขอบแม็กแบบนี้นะครับ แล้วก็มือนี้เนี่ยมือขวาตรงนี้นะกดหน้ายางไว้นะครับให้มันลงไปอยู่ใต้ปากเป็ดตรงนี้นะครับผมนะครับพอมันลงไปอยู่ปุ๊บเราก็ค่อยกดหมุนล้อนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะแล้วเราก็อย่าเพิ่งปล่อยชะแลงนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับ พอมันใกล้ๆครบรอบนะครับเราก็ค่อยปล่อยนะครับแล้วเราก็ กดเข้าไปได้เลยครับเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการถอด-ใส่ ยางแล้วก็เติมลมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลอง งัดออกมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นแขนอัตโนมัติให้ดูนะครับว่ามันใช้งานคล้ายกันแต่ว่ามันใช้ง่ายกว่านะครับผม ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมถอดยางมาอีกรอบนะครับ ถอดมาอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมใช้ ตอนนี้นะครับยางก็ออกมาแบบนี้แล้วนะปกติแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับตอนเราใส่นะครับเราก็ตั้งท่าเดิมนะครับ เอียงหน้ายางนะให้ด้านหลังของตัวเมาส์นะครับยางมันต้องขึ้นอยู่ข้างบนนะแล้วก็มาลงข้างล่างที่ด้านใต้ปากเป็ดตรงนี้นะครับผมนะครับต้องตั้งท่าใหม่ก็คือเอาด้านบนเนี้ยมาค้ำ มานั่งอยู่บนปากเป็ดด้านหลังตรงนี้นะแล้วก็เราจะใส่เราต้องเอาตัว ยางนะครับ กดให้ไปอยู่ใต้ปากเป็ดนะแต่ตอนนี้มันยังไม่อยู่ใต้นะเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือนะครับในการใส่นะครับผมนะครับก็ไม่ยากครับผมนะครับก็เราก็ใช้แขนช่วยจับนะง่ายมากเลยนะครับ แขนเนี่ยมันใช้ได้หลายเทคนิคนะแล้วแต่คนชอบนะครับผมนะครับก็เราก็จะเลื่อนขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราก็ดึงตรงนี้มานะอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็จะล็อกไว้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็ใช้เป็น ตัวนี้ก็ได้กดไปเหมือนเดิมครับเราไม่ต้องใช้มือกดแล้วนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ ยางมันก็จะเข้าเห็นไหม เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราต้องใช้ในส่วนของ มือนะช่วยกดนะครับมันยางมันถึงจะเข้านะครับเนี่ยแต่พอเราใช้เครื่องมือ ช่วยกดเนี่ยมันจะง่ายนะครับเมื่อตอนแรกที่เราใช้แฉลงใช่ไหมแล้วเราก็เอามือขวาเนี่ยกดหน้ายางให้มันอยู่ใต้ปากเป็ดนะครับแต่นี้ไม่ต้องแล้วก็ใช้เป็นแขนช่วยกดก็ได้นะครับคือแขนเนี่ยมันจะมีหลายอันนะมันจะมีหลายแบบอยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับจะเอาด้านนี้งัดยางขึ้นก็ได้จะเอาตรงนี้กดยางลงก็ได้นะครับแล้วแต่หน้างานนะครับผมนะครับก็เลือกใช้กันเอาส่วนตัวนี้นะครับก็จะเอาไว้ใช้แทนตัวนี้นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ ที่เราถอดใช่ไหมฮะเราแฉลงกดใช่ไหมแต่อันนี้เราใช้เป็นตัวดันอันนี้แทนนะครับมันก็จะไปคู่กันนะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูมันก็จะไปคู่กันแบบนี้นะครับพอเวลาเรากดเนี่ยเรากดตัวนี้ลงมานะครับมันก็จะกดยางแล้วเราก็หมุนครับไอ้ตัวนี้มันจะไปตามยาง แทนแฉลงเราเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราใช้แฉลงกดใช่ไหมแต่เนี่ยมันก็จะไปค้ำยางให้เราแทนนะครับเนี่ยจนยางครบรอบปุ๊บเราก็ผ่อนสวิตช์ขึ้นนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็กดต่อไปเลยจนยางมันปีนลงไปครบทั้งรอบนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงนะครับเวลาที่เราถอดล้อนะครับข้อควรระวังก็คือ สังเกตตำแหน่งของจุ๊บลมนะครับจุ๊บลมเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ ประมาณบริเวณตรงนี้นะครับอย่าเอาไปอยู่ตรงที่เรางัดพูดง่ายๆก็คือว่าอย่าไปงัดจุ๊บลมครับถ้าเราไปงัดบางทีจุ๊บมันเป็นจุ๊บเหล็กอย่างเงี้ยแล้วเราไปงัดถูกอะนะครับจุ๊บมันจะพังนะครับพยายามให้เราเลี่ยงจุ๊บลมนะเวลาเรางัดนะครับตรงไหนก็ได้แต่อย่าให้มันตรงกับจุ๊บลมนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้ในข้อควรระวังนะครับผมนะครับโอเคเมื่อกี้ก็พูดถึงข้อควรระวังไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะปลดอันนี้ขึ้นนะครับแล้วผมก็จะสูบลมเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนตอนใส่นะครับก็สูบลมเข้าไปเลยนะครับ อัดเข้าไปให้มันขึ้นขอบนะพอเราสูบลมปุ๊บเรากดข้างหลังนะมันจะมีขาเหยียบอยู่นะครับเรากดตรงนี้นะพอเราเสียบจุ๊บลมแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับมันจะมีขาเหยียบอยู่ พอกดลงไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยางเนี่ยมันจะถูกลมเนี่ยมันจะดันขอบขึ้นมาดังเป้งเป้งเป้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาตัว จุ๊บวาล์วเนี่ยมาปิดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับสัก30ก็ได้แล้วเราก็ปลดแล้วเราก็เสียบลงไปเลยครับแล้วก็หมุนปิด ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปลดยางลงนะครับปลดยางลงก็ให้เราเหยียบ ตัว อันนี้นะอันที่3อันนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะคลายแล้วก็สามารถเอาล้อออกมาได้แล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ครับก็ จะมีทริคบอกนิดนึงนะครับในกรณีที่เราต้องจับนอกนะเขาเรียกจับนอกกับจับในนะครับคือต้นคลิปนะครับที่ผมทำการถอดเนี่ยผมทำวิธีการจับในนะคำว่าจับในในที่นี้คืออะไรนะครับจับในก็คือว่าเราจับในขอบกระทะแบบนี้นะครับผมนะครับอันนี้เป็นล้อที่เอาไว้ลองถอดเล่นๆนะครับก็จับในขอบกระทะแบบนี้นะครับผมถ้าจับนอกเนี่ยนะครับเราจะใช้ในกรณีไหนใช่ไหมครับหลายๆคนสงสัยครับจับนอกในกรณีไหนก็คือให้เราดูตรงนี้ครับสังเกตที่จุกยางนะ ตรงนี้ครับ ถ้าจุกยางเนี่ยเขาอยู่ลึกเกิน1นิ้วขึ้นไปนะอย่างเงี้ย เกินเข้าไปแบบนี้นะครับให้เราจับนอกนะก็คือการคว่ำหน้าแม็กลงนะครับแล้วก็ใช้ปากยึดนะที่ตัวเครื่องถอดยางครับจับข้างนอกนะเพราะปกติเราจะจับจากข้างในทางออกมาใช่ไหมนะครับอันนี้ให้เราจับจากข้างนอกแทนนะครับ จับไปที่ขอบตรงนี้ทั้ง4ด้านนะครับ เป็นการจับข้างนอกแทนแล้วก็คว่ำหน้าแม็กลงนะครับผมนะครับจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวด้านหลังของแม็กนะเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับตรงขอบนะครับขอบที่ยางมันขึ้นมา บนแม็กตรงนี้นะครับผมจะสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับมันขึ้นไปประมาณ2นิ้วได้นะเนี่ยประมาณ2นิ้วนะครับเนี่ยทั้งนิ้วผมเลยนะครับทั้งนิ้วแบบนี้เลยนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถอดหน้าเนี่ยมันจะถอดยากครับเพราะเวลาที่เรางัดยางขึ้นน่ะยางอ่ะมันจะมาขึ้นอยู่บนขอบตรงนี้นะครับแล้วเวลาเรางัดเนี่ยยางมันจะไม่ยืดหยุ่นครับมันจะตึงไปหมดเลยมันจะถอดยากเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องถอดข้างหลังนะครับผมแบบนี้เนาะ ในกรณีแบบนี้เราถอดยางจากข้างหลังเนี่ยจะง่ายกว่านะครับผมนะครับจะทำให้เราถอดได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าแม็กเนี่ยมันไม่ได้แบบมี ออฟเซ็ตที่ลึกแบบนี้นะครับก็ถอดข้างหลังเหมือนเดิมครับใช้วิธีการจับในเหมือนเดิมเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอธิบายง่ายๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจุกมันตื้นนะครับก็คือล้อยางมันขึ้นมาประมาณนิ้วเดียวนะครับเนี่ยเราก็ถอดหน้าได้นะครับจับในเอาแล้วก็ถอดหน้านะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราถอดหลังมันจะยากครับ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะใช้วิธีการถอดหน้าเอาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกจับนอกก็คือว่าถ้าเราแม็กจับตรงนี้ครับมันจะจับขอบข้างในครับส่วนจับนอกก็คือว่าเราต้องถ่างตรงนี้นะครับถ่างตรงนี้นะ เนี่ยถ่างตรงนี้ออกมาให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็เอาขอบแม็กนะครับเกี่ยวเข้าไปนะตรงนี้2ร่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆกด ขานะครับค่อยๆกดขานะให้มันหุบเข้ามาครับ นะครับค่อยให้มันหุบเข้ามาจนมันหนีบวงนอกครบนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็วิธีการถอดก็เหมือนเดิมนะครับครับก็อันนี้ก็ถอดยางใส่ยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยเครื่อง กดแบบล็อกลมนะคือเครื่องเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะแล้วแต่ว่าใครจะไปซื้อแบบไหนถนัดแบบไหนก็ใช้งานได้เหมือนกันหมดแต่ว่าพื้นฐานหลักๆในการถอดยางก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาข้อมูลในการที่จะหาวิธีถอดยางอยู่นะครับว่ามันถอดยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างผมก็เอามาลงให้ชมไปในคลิปนี้นะครับผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ